งานเข้าเต็มๆครับสำหรับทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลครับล่าสุดครับสามยักษ์ซาอุดิอาระเบียครับเตรียมเงินก้อนโตล่อใจซาลาห์ครับสตาร์ทีมชาติอียิปต์เนี่ยเหลือสัญญากับลิเวอร์พูลเนี่ยจนถึงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า เท่านั้นครับเอาง่ายๆคืออีกปีหนึ่งนะครับในขณะที่หงแดงเนี่ยเตรียมเจรจากับตัวแทนของนักเตะเรื่องขยายสัญญาใหม่ก่อนสิ้นปีแต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นสิครับเพราะว่าซาลาห์เนี่ยอยู่ในช่วงที่แบบบั้นปลายชีวิตแล้วนะเพราะฉะนั้นครับค่าเหนื่อยเนี่ยมันก็ต้องมหาศาลเช่นเดียวกันถ้าลิเวอร์พูลใจไม่กล้านี่บอกเลยครับว่าซาลาห์มีสิทธิ์เอ็นเอียงไปทีมอื่นนะครับแม้จะเปรยว่านี่อาจจะเป็นปีสุดท้ายกับสโมสรนะครับหลังจากที่เขาโชว์ฟอร์มเยี่ยมช่วยให้ทีมบุกชนะแมนยูเขาก็ได้ออกมาประกาศนะครับว่าเรื่องสัญญาตัวนี้เนี่ยยังไม่คืบหน้าแล้วก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายของสโมสรลิเวอร์พูลก็เป็นไปได้นะครับแต่เขาก็ยังระบุอีกนะครับว่าเขามีความสุขกับสโมสรครับแล้วก็พร้อมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับหงแดงลิเวอร์พูลด้วยนะก็เป็นการออกมาทิ้งระเบิดก้อนโตๆเลยก็ว่าได้นะครับจากและหลังจากนั้นครับจากการรายงานของเคิร์ทออฟไซด์ครับก็เผยว่าสามทีมยักษ์ของซาอุดิอาระเบียพอได้ยินข่าวนี้ออกมาเนี่ยทำให้พวกเขาหูผึ่งเลยนะครับผมอย่างอันฮิลานอันฮิติฮัดแล้วก็อันอาลีเนี่ยพร้อมจะเสนอเงินก้อนโตมูลค่ากว่า เก้าสิบ ล้านยูโรกับสัญญา สาม ปีให้กับซาร่าครับเพื่อคว้าไปร่วมทีมเมื่อหมดสัญญาซึ่งมากกว่า สอง เท่าที่เจ้าตัวรับอยู่ในปัจจุบันด้วยนะครับดีไม่ดีเนี่ยต่อสัญญาฉบับใหม่ลิเวอร์พูลเนี่ยค่าตัวอาจจะลดก็ได้นะครับแต่ถ้าเขาย้ายเนี่ยได้มากกว่าอยู่ลิเวอร์พูลสองเท่าครับโอ้โหดูสิครับแล้วก็อีกอย่างคือบั้นปลายชีวิตแล้วด้วยได้แชมป์กับลิเวอร์พูลมาเกือบทุกถ้วยทุกแชมป์แล้วด้วยนะครับผมซึ่งซาร่าเนี่ยสามารถเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรนอกลีกได้ครับเมื่อเข้าสู่เดือนมกราคม สองพันยี่สิบห้า แต่เชื่อว่าเจ้าตัวจะไม่ทำเช่นนั้นครับเพื่อเป็นการให้เกียรติสโมสรลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนบอลนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเงินมันซื้อได้ทุกอย่างจริงครับอันนี้บอกไว้เลยครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ